โอเคมาครับรถท้องถิ่นที่ สี่ร้อยแปด จากเชียงใหม่ไปทางนครสวรรค์ สลับ สี่ศูนย์แปด ออกจากสถานีบางนาไปแล้วจะหยุดจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกาชุมแสงคลองปรากฏทับขิดเมืองรองปิดปากน้ำโพ ปลายทางที่สุดนครสวรรค์
ที่นี่ค่ะบางมูลนากที่นี่ค่ะบางมูลนากผู้โดยสารที่เข้าส่งในบางนาบางมูลนากโปรดตรวจสอบสัมภาระด้านล่างครับนำลงจากขบวนรถสวัสดีครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งรถท้องถิ่นขบวนที่สี่ศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารในเชียงใหม่ปลายทางสายนครสวรรค์ โปรดให้การหาและขึ้นไปหาที่นั่งบนขบวนรถแห่งใหม่ด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ความหมายบางมูลนากจะไปส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลางชุมแสงคลองปรากฏทางไกลครับ
เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้น รบกวนสวมใส่เครื่องประดับอันมีค่าระหว่างการเดินทาง หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟ หรือพนักงานรถไฟทันที ขอบคุณค่ะ